ผมเคยพูดใช่ไหมครับว่า ยอดทุเรียนที่ขึ้นใหม่เนาะมันเป็นระยะอันตรายนะครับเมื่อ เพลี้ยเข้าทำลาย ยอดจะร่วงนะครับใบ ถ้าเป็นเพลี้ยจั๊กจั่นฝอยใบเขาก็จะไหม้ขอบสองข้างเลยแล้วก็ม้วนแล้วก็ร่วงนะครับร่วงเป็นจำนวนมากเลย รวมถึงเพลี้ยไฟด้วยนะครับเพลี้ยไฟด้วยถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ายอดร่วงแล้วนะครับ มันอันตรายไปแล้วนะครับทุเรียนเราอาจจะอยู่ในภาวะ ก้านธูปได้นะครับยอดก้านธูปได้ ผมว่าเป็นภาวะที่ไม่ดีถ้างั้นเราจะทำยังไงนะครับ ผมจะมา แนะนำวิธีดูยอดทุเรียนตั้งแต่เขาเป็นยอดเล็กๆเลยครับว่า มีเพลี้ยเข้าทำลายไหมเราควรจะฉีดยาป้องกัน ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับตั้งแต่เราเริ่มเห็นนะครับ หรือปกติสวนใหญ่นะครับถ้าเขาไม่ดูนะครับถ้าเขาไม่ดูเขาก็จะรู้ได้เลยนะครับว่าถ้ายอดประมาณนี้เขาต้องฉีดยานะครับยอดที่ขึ้นใหม่นี้เขาอาจจะฉีดถึง3ครั้งนะครับเพื่อให้มันครอบคลุมทุกระยะยอดนะครับที่ต้นทุเรียนแตกไม่พร้อมกันแต่ว่าถ้าเป็นสวนเล็กๆเราเดินดูก็ได้ครับปลูกไว้กินเองหรือว่า ปลูกสวนเล็กๆนะครับ10-20 ต้นเหมือนที่ผมเคยแนะนำนะครับ เดินดูได้ครับเดินดูได้รู้แต่เนิ่นๆฉีดยาแต่เนิ่นๆยอดเขาจะได้ไม่ร่วงนะครับ นิดนึงนะครับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ เห็นใหญ่ๆใบแบบนี้เห็นใบมันเป็นคลื่นๆไหมครับเป็นคลื่นๆไหม ขนาดต้นที่แข็งแรงขนาดนี้นะครับระบบรากแข็งแรงขนาดนี้นะครับ อาหารไม่เพียงพอนะครับนี่อาหารไม่เพียงพอ เพราะว่ายอดที่ขึ้นใหม่เยอะเหลือเกินนะครับใบใหญ่ใบ ยาวมาเลยนะครับ เยอะด้วยเยอะมากๆยอดนี้เยอะมากใบใหญ่ด้วยอาหารไม่เพียงพอนะครับใบเป็นคลื่นๆนี่ครับ ก่อนจะเข้าเนื้อเรื่องกัน <laughs> พูดถึงชีวิตชาวสวนหน่อยเนาะผมว่า ลูกสาวนะครับตื่นวันหยุดตื่นสายๆสบายๆครับ พร้อมกับหมา <laughs> อันนี้คือรปภ.เฝ้าสวนนะ รปภ.ชาบูนะครับรปภ.หมูกระทะไปไหนไม่รู้ จริงๆชีวิตชาวสวนก็ไม่ได้ แย่อะไรขนาดนั้นนะครับมันอยู่ที่ใจนะครับมันอยู่ที่ใจอยู่ที่ตัวเรานะครับผมว่าผมมีความสุขที่นี่เนาะ ผมอาจจะเจอ ที่ของผมแล้วก็ได้นะครับ ลูกสาวก็ชอบเนาะ มีพื้นที่ในสวนในขี่รถไฟฟ้านะซื้อรถไฟฟ้าให้จักรยานไฟฟ้า แต่กับถนนก็มีก็ไม่ค่อยชอบขี่หรอก <laughs> adventureขับมาแต่ลุยสวนกับพ่อนี่แหละลุยแต่ขี้ตม <laughs> ลุยแต่ขึ้นเนิน <laughs> ผมว่าก็เป็นชีวิตที่ ดีในรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ติดแกรมนะครับถ้าเกิดว่า ทำงานบริษัทเนาะบางทีเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ค่อยจะได้หยุดไม่ได้อยู่กับลูกกับหลานแล้วครับก็ไปแต่ประชุมไปอบรมนะครับ แล้วแต่เขาจะใช้ไปโน่นมานี่นะครับวิ่งไปวิ่งมาออกต่างจังหวัดนะครับยิ่งตำแหน่งใหญ่โตยิ่งออกต่างจังหวัดบ่อยนะครับ อยู่นี่สบายๆวันหยุดก็ ตื่นสายได้ครับ8 โมง 9 โมงตาม อัธยาศัยนะครับ ไปกันเข้าเรื่องของเรานะครับ อันนี้คือผมจะให้ดูใบสภาพปกติก่อนนะครับ ดูใบที่ปกติก่อนปกติใบ ของทุเรียนนะครับลักษณะยอดของทุเรียนนะใบดาบเขาจะสวยมากนะครับ เป็นแนวตรง เป็นแนวเป็นเส้นตรงดิกเลยครับ แล้วก็ปาก ตรงรอยต่อใบปิดสนิทครับปิดสนิทไม่มีเปิดแล้วก็เป็นเส้นตรงเลยครับเป็นเส้นตรงเลยไม่มีเบี้ยวซ้ายหรือเบี้ยวขวาไม่มีลักเปิดอ้าขึ้นมาไม่มีนะครับ ลักษณะยอดปกติมันจะสวยมากนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นแนวเป็นเส้นตรงสวยๆเลยครับ ถ้าปกติมันควรจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูใบทุเรียนที่เพิ่งเปิดนะครับใบข้างล่างเนี่ยเพิ่งเปิด สีเขียวยังเริ่มมาแล้วนะครับช่วงนี้ สภาพอากาศเหมาะสมจริงๆนะครับแล้วก็มีไนโตรเจนของฝนด้วยนะครับ ขนาดใบเพิ่งเปิดนะนี่ออกมาเขียวๆเลยใบใหญ่ๆยาวๆเลยอ่ะดูใบนี้นะครับดูยอดนี้นะครับ เป็นลักษณะที่สมบูรณ์นะครับเป็นเส้นแนวตรงสมบูรณ์ปากปิดสนิทนะครับไม่เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานะครับคราวนี้เรามาดูกันว่าลักษณะแบบไหนที่โดนเพี้ยเขาแล้ว เพี้ยมันจะมี2ตัวนะครับแต่ว่าแยกไม่ค่อยออกหรอกมันชอบมาบางทีก็ชอบมาพร้อมกันก็คือเพลี้ยไฟนะครับแล้วก็เพลี้ยจั๊กจั่นฝอยนะครับซึ่งจะมีลักษณะทำให้ยอดร่วงนะครับจะเห็นข้อแตกต่างได้ชัดเจนก็มันลงเยอะแล้วล่ะครับตรงคอใบมันจะโค้งแล้วมันจะดำนะครับแต่ว่าฉีดไว้เลย ยาก็ตัวเดียวกันนะครับเอาอยู่ทั้งสองเพี้ยนะครับ ไปเริ่มดูยอดนี่ครับเห็นตัวมันไม่เดินอยู่ข้างใน <laughs> มันบิดเบี้ยวนะครับ ใบมันบิดเบี้ยวแล้วก็ปาก ไม่สนิทนะครับดูมันต่างกันไหมครับดู ต่างกันนะครับ มีใบเปิดนะครับแล้วก็ใบบิดเบี้ยวนะครับเสียรูปนะครับ ลักษณะนี้ก็เรียบร้อยครับเพี้ยเข้าแล้วครับ นี่ครับปากยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าลักษณะใบบิดเบี้ยวแล้วก็บวมนะครับ มีลักษณะบวมนะครับ ยอดที่ปกติควรจะเป็นแบบนี้เลยนะครับปิดสนิทและเรียบเลยนะครับเรียบ หนีบกันมาเลยหนีบกันมาเลยไม่มีบวมนะครับไม่มีบวมไม่มีปากอ้าแล้วก็ไม่มีขอบ เลื้อยใดๆนะครับ อันนี้บวมนะครับโดนแล้วครับบวม อันนี้ก็ขอบเลื้อยนะครับหลอบเลื้อย มันไม่เป็นเส้นตรงนะครับมันบิดนิดนึงก็เรียบร้อยครับ เพี้ยเข้าเหมือนกันครับ โค้งนะครับโค้งงอเบี้ยวไปมามีอ้าเปิดนะครับอันนี้เรียบร้อยใบทุเรียนปกติเนี่ยเวลาเปิดมันเปิดพร้อมกันหมดเลยนะครับเปิดขึ้นมาก็ยังเป็นขอบตรงๆสวยๆเหมือนกันนะครับ เปิดแบบนี้นี่ไม่ใช่นะครับเพี้ยเข้าทำลายเรียบร้อยครับ นี่ครับขอบเลื้อยมาเลยครับ ขอบเลื้อยขอบหยักมาเลย อันนี้น่าจะเป็นพวกปากดูดเนาะ เพราะว่ามันมีรอยจุดๆข้างใน ก็เป็นได้ทั้งเพลี้ยไฟแล้วก็เพลี้ยจั๊กจั่นฝอยก็เป็นได้ทั้งสองตัวครับ บวมนะครับมีอาการบวม แม้แต่ใบนี้นะครับใบนี้ที่ยังปิดสนิทอยู่แล้วก็ขอบปิดสนิทเลยแต่ว่ามันไม่เป็นเส้นตรงนะครับมันไม่เป็นเส้นตรงมันโค้งนิดนึงแล้วก็มันมีช่วงที่บวมนะครับเรียบร้อยนะครับเพลี้ยเข้าทำลายนะครับ ปากอ้านิดนึงนะครับก็ เรียบร้อยเหมือนกันครับ โอเคนะครับคลิปนี้นี่ก็คือ ผมตั้งใจมาทำให้ท่านดูเห็นตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ยอดเล็กๆเลยนะครับถ้ามีเพลี้ยเขาทำลายก็จะมีลักษณะอาการ ผิดรูปมาตั้งแต่ยอดเล็กๆเลยครับมาตั้งแต่ ก่อนเล็กๆเลยฉีดยาได้เลยครับหรือว่า สวนใหญ่ที่เขาเป็น10ไร่100ไร่เนาะเขาก็เดินดูไม่ทั่วถึงนะครับเขาก็รู้ว่าระยะนี้ควรฉีดเลยนะครับยอดอ่อนนี่บางสวนนี่ฉีดเฉพาะยอดอ่อนถึง3ครั้งนะครับผมเคยดูYouTube พี่คนหนึ่งเนาะทำสวนทุเรียนนี่แหละเป็นพี่คนทางใต้เขาทำสวนทุเรียนง่ายๆนะครับวิธีเขาโอ้ผมฟังแล้ว จับใจความสำคัญได้เลยก็คือทำสวนทุเรียนมีแค่นั้นจริงๆนะครับมีแค่2ประโยคนะครับประโยคแรกคือใบเขียวใส่ปุ๋ยนะครับ ประโยคที่2คือใบอ่อนฉีดยาครับจบครับทุเรียนแค่นั้นจริงๆครับพี่ สรุปเนื้อหาสาระแบบเยอะๆได้เหลือ2บรรทัดโอ้สุดยอดมากครับ นะครับยอดควรจะเป็นแบบนี้นะครับยอดควรจะสวยๆแบบนี้นะครับ ฉีดป้องกันไว้เลยตอนยอดอ่อนหรือว่าเดินดูถ้าเกิดว่าสวนเราน้อยนะครับบางทีไม่เข้าเขาอาจจะไปกระทบ ยอดอ่อนทำให้ยอดแพ้ยา ใบร่วงได้เหมือนกันเนาะในภาวะที่ไม่มีแดดแบบนี้เนาะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ฉีดถ้าจำเป็นก็ค่อยฉีดนะครับ ปกติต้องเป็นยอดแบบนี้นะครับยอดแบบนี้นะครับยอดขอบตรงๆแบบนี้ใบตรงๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีผิดรูปไปก็เรียบร้อยนะครับผมฉีดยาได้เลยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ